มาพี่น้อง ตำบักหุ่งได้บาดนี่ ตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่ง
ตอนแรกเหี่ยวแอบแจ๊บอยู่ รีบเอาน้ำเย็นใส่เลย ฟื้นอีกมาแล้ว ตอนแรกเหี่ยวลงแบบแอบแจ๊บเลย เหมือนจะตายแล้ว เอาน้ำเย็นใส่เนี่ย
เห็นปะ
อ้าว ตายยากนะ
มันขาดน้ำมันเลยตาย
หากระถางใหญ่ๆ ฝังมันก็ตาย
ดอกไม้พี่น้อง ดอกจริงเด้นี่
ดอกไม่มีวันตาย แต่แพงเซ้งหาผลอาจารย์
แพง
มากเนาะ ก็เลยจับๆ เศร้าๆ
แม่ใหญ่น่ะนะ ตามหาตัวอยู่เด้
แม่ใหญ่เด้
ข้างบ้านนะ เอ้า
อ๋อ บ่
เพิ่นมาโกรธแล้วว่า โอ้ย หลานฉัน
ขวาหรือซ้าย
ซ้าย หันหน้าเข้าบ้านขวา หันออกทางซ้าย
อ๋อ ขวามือบ่
ทางขายนมนั่นล่ะ
อ๋อ ขายนมนั่น เออ
โอโนโกะ ฮานาสุกิแล้วว่า ปลูกแต่ดอกไม้อยู่นี่แล้วว่า โอ้ หลานฉันนั่นล่ะนั่น โยโรชิกุเด้อ
ปลูกผักกิน ปลูก
เพิ่นเป็นเขามีอิหยังก็ คือมีอิหยัง เป็นอะไร เป็นเกี่ยวกับอำเภอ พวกอาสา
บ่
อ๋อ อะไรนะ
เขาเจ้าสิเงียบๆ เข้าๆ ออกๆ แบบว่าเห็นแวบๆ เหมือนนะ
เกี่ยวกับพวกอำเภอนะ แต่ละปีละปีเวียนมา
ซื่อๆ บึ้มบั้มบึ้มบั้มเฮือนหลังนี้เนาะ เราสิว่าสงสัยนี่ไผมาอยู่ใหม่เนาะ นี่แหละ
ฉันไม่อยู่นี่
เขาเจ้าดีอยู่ เขาเจ้าดีอยู่ โยโรชิกุเขาเจ้า มีขนมกัน เออ โยโรชิกุเอาให้เขาเจ้าแน่
อำเภอมอบหมายหา ขยะเด้อแล้วว่า จันทร์กับศุกร์ มวยลูกโกมิ 水曜日 พลาสติก
อืม
อีกกังแกสื่อว่า
ซอยกันเมียน
อุเมตะเตะ อยู่สวนเลย สวนยอมไปผุนเด้อ เราบอก น้องมาซื้อคือพี่ซี่จะได้กันละแน่แล้วว่า ยังคือดีแต่เมื่อวานเอาไปทิ้งแค่ถุงหญิงเนาะ เข้าไปเบิด
อันหญิงแซ่บบ่รายงาน
ตอนหยา
แซ่บบ่ซั่น
แซ่บ
บ่แม่นธรรมดา แซ่บมาก ขาด
ทั้งกินทั้งคุยกันพี่น้อง
ประกันมันเนาะ
ทั้งกินทั้งคุยจ้า มันแซ่บหลายจ้า
คนข้างบ้านดีเบิด เงียบๆ อยู่กันแบบเงียบๆ ซอยกันเงียบๆ เห็นหน้ากันกะคนที่ว่า จ้า
มีหยังเอิ้นฉันแน่เด้อเนาะ
โอ้ย หนูเห็นหนูปลอดปลอด
สิ้นเดือนไอ้มันแม่อาทิตย์เดือนละครั้งเก็บอหย่าง
แคบหมูไปใส่
อยู่พุ่นก็มีกัน บ่ไปก็ได้ เขาต้องบอกเหตุผลเขา ถ้าเราบ่ไปเขาก็จ่ายเงินก็มี 2,000 เยนนี่
แต่เจ้ามาหลอกของเอ้ยอุ้มในเฮ็ดนำอยู่บ่
พ่อใหญ่จ่ายเงิน
แต่ว่าก็มีแต่ผู้ชายดอก
อันนั้นงานรับจ้างเท่านั้น
พ่อใหญ่เราจ่ายเงินมั้ง
เขาเหมางาน
งานร่วมอะนะ ก็บอกเราอยู่ พ่อใหญ่คือจังเขามาเฮ็ดหยังทำความสะอาดข้างๆ นี่หลาย
เราจ่ายเงิน
เราจ่ายเงิน เรา ตั้งแต่หนูฟังหนูบ่รู้เรื่องเขา เราบ่บอกหนู หนูก็บ่รู้อะนะ ว่าหนูต้องลงไปมื้อใด แต่หนูก็เฮ็ด อยากเฮ็ดนำ หนูก็ถางแต่หน้าบ้านแหละเนาะ ไปเฮ็ดแต่แถวน่ะ ถอนหญ้าหน้าบ้านแถวนั่นล่ะ ถอนเบิด มันดินมันเกิดดีดี หญ้าต้นน้อยๆ น่ะหน้าบ้านนะ
หนูเจ้าบอยยิ่งเก็บผักอันนั้นมาเนี่ยข้าวทอง
ไปถอนแม่นบ่
อ๋อ แบบใน
ใบคาวทอง จ้า ลาบปลา
เก็บมาบักหลายหนึ่งเอาไว้หน้าบ้าน บ่แม่นฮีโร่มันเอาถิ่มแล้วบ่
โอ้ย บ่มี
กับดอกไม้ มันเอาไปถิ่มแล้ว
มันก็ถิ่มแล้ว
ว่าสิสักมื้อหนึ่งสิลาบกินลาบหมูนะอาจารย์ จังได๋ลาวว่าบักหลายเนาะหญิงเนาะ เต็มถุง
ลุงเก็บไปอยู่เพิ่นเนาะ
คนกินบ่เป็นมันก็นึกว่าเป็น
เถียงกันหลายลืมฮอด
ขยะ
อยากกินมันดีอยู่เด้ มันเป็นยาดี
เป็นยา
เพิ่นมากินขยะ
ข้าวทอดนี่
เพิ่นเห็นอีหยังเพิ่นซอกตัว
แม่นๆ เฮ็ดชา
เป็นชา
โอ้ย กินเนี่ย หนูกินใบ
แม่น เขาเจ้าเฮ็ดเป็นน้ำชา
หนูมากินกับลาบแม่กินดี